ไทยเชิญทูต 41 ประเทศนะคะ เข้าชี้แจงและประณามการกระทำของกัมพูชาในการใช้ทุ่นกับละแบบไร้มนุษยธรรมค่ะทุกคนค่ะ โดยกระทรวงการต่างประเทศนำโดยคุณมาริศเสงี่ยมพงศ์นะคะ เรียนเชิญทูตทั้ง 41 ประเทศรวม 67 ท่าน และองค์กรต่างๆ อีก 5 องค์กรเข้าร่วมการรับฟังและประณามการกระทำของกัมพูชาที่ยังไม่เลิกใช้ทุ่นกับระนะคะ โดยทหารไทยสูญเสียขาไปแล้วทั้งหมด 5 นายนะคะทุกคนค่ะ โดยคุณมาริศนะคะ กล่าวประณามและมีความกังวลต่อการใช้ทุ่นของกัมพูชาเป็นอย่างมากค่ะทุกคน ข้อกังวลเหล่านี้ไม่เพียงแต่มีความสำคัญโดยตรงต่อประเทศไทยเท่านั้น แต่ยังมีความสำคัญต่อชุมชนนานาชาติ จึงขอเรียกร้องให้ประชาคมระหว่างประเทศดำเนินการทุกวิถีทาง เพื่อให้แน่ใจว่ากัมพูชาจะหยุดการใช้ทุ่นอย่างไร้มนุษยธรรมอย่างแท้จริงนะคะ ทุกคนค่ะ และปฏิบัติตามพันธกรณีทางกฎหมาย ว่าด้วยอนุสัญญาออตตาวาและกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศอย่างเคร่งครัด โดยแท้จริงสักทีนะคะ วันนี้ก็ถือว่าเด็ดดวงเลยเหมือนกันนะคะ โดยพรุ่งนี้เนี่ยกระทรวงการต่างประเทศจะนำทูตและตัวแทนทูตองค์กรต่างๆ ลงพื้นที่จริงด้วยนะคะ ให้ไปดูเลยค่ะว่าเนี่ยคือพื้นที่จริงที่กัมพูชาทำไว้ค่ะทุกคนค่ะ